วันนี้เราจะมากินไข่เจียวใส่ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงจะต้องเลือกมดแดง มด X Super One หรือว่า V5 V6 V10 V7 V1 V2 ก็ได้ครับ แต่ว่าบางทีถ้า V ไม่ทันเข้าหูครับ เรื่องมันเศร้า น้องเจ้าไม่รู้ครับ ถ้าเข้าหู ถ้ามดแดงเข้าหูครับนะ นี่ วันนี้ไข่เจียว ต้องเจียวกับไข่เป็ดตัวเมียนะครับ ต้องเอาไข่ตัวเมีย ถ้าไข่ตัวผู้ไม่หรอยครับ การกินไข่เจียว ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง ภาษากลางว่านะ ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง ใส่หัวหอม ใส่หัวเทียม ถึงเอาผักกาดขาวตั้งแบบนี้ แบบนี้ นี่ผักกาดขาวตั้ง ถึงเอาตัก ตัก ตักไข่มดแดงใส่ นี่ ใส่ถึง ใส่ถึง ใส่ถึงเอาใส่ปลาเลย นี่ ใส่ปลา ใส่ปลา เดี๋ยวคอยเรียกไปจับ เต็มปากเลย หรอยนะ ถ้าใครกินไม่เป็น แสดงว่าเรื่องมันเศร้า น้องเจ้าไม่รู้ โอเค